สวัสดีครับ ผมนายจักรภพแก้วกล้านะครับ เลขที่ สิบสาม section สองเก้าสองหนึ่ง รหัสประจำตัวนักศึกษา หนึ่งห้าสี่ศูนย์สองหนึ่งหกห้าสองแปด ครับ
ครับเราก็มาเริ่มอธิบายบทที่สามกันเลยนะครับ บทที่สามความต้องการและแรงจูงใจครับ Need แบ่งออกได้เป็น ความต้องการของมาสโลว์ครับ แบ่งได้เป็นห้าระดับครับ หนึ่ง ด้านร่างกาย สอง ด้านการปลอดภัยและมั่นคง สาม ด้านความรักการยอมรับจากสังคม สี่ การยกย่องเกียรติยศชื่อเสียง ห้า ความสำเร็จสมหวังในส่วนตนครับ Need แยกออกมาเป็นในด้านต่างๆ มีสามด้าน หนึ่ง ด้านประโยชน์หน้าที่ สอง ด้านเอกลักษณ์ สาม ด้านอารมณ์ครับ และยังแบ่งได้เป็นอื่นๆ คือเป็นทฤษฎีของเมอร์เร่และแม็กไกครับ และแยกและจะแบ่งเป็นทฤษฎีของแมคเคเลนครับ แบ่งเป็นประสบความสำเร็จ ความรักความผูกพัน อำนาจบารมีครับ ส่วนฝั่งแรงจูงใจนะครับ ก็จะแบ่งได้เป็นความขัดแย้งของแรงจูงใจครับ จะมีทั้งหมดสามระดับครับ มีเป็นบวกบวก คือความจูงใจด้านบวก คือด้านดี ด้านต้องการ สอง เป็นด้านบวกและลบ คือเป็นความต้องการของแรงจูงใจที่ตัดกันครับ สาม เป็นลบลบ คือลบอย่างเดียว คือแบบความต้องการเป็นลบอะครับ ลักษณะของแรงจูงใจแบ่งได้เป็นสี่ลักษณะครับ ลดความตึงเครียด ก่อเกิดพฤติกรรม เป็นสิ่งที่มีเป้าหมาย รากฐานของนีดแรงจูงใจแบ่งออกเป็นกลวิธีป้องกันตัวเองครับ หนึ่ง กลบเกลื่อน สอง หาสิ่งทดแทน สาม โยงความรู้สึกไปให้คนอื่น สี่ หาเหตุผลเข้าข้างตัวเองครับ ขอบคุณมากครับ